สวัสดียามเย็นของวันที่ห้านะครับ เดือนมิถุนา วันนี้ตอนแรกก็มีแผนโปรแกรมว่าจะไปดูน้องอุ๋งอิ๋งที่บ้านหมี่ลพบุรี แต่มีงานด่วนมาอีกแล้ว มีงานด่วนให้ไปรับลูกค้าที่สระบุรีพุทธบาท ไปแม่สอด ก็เลยรีบออกมา เดี๋ยวแวะรับลูกค้าเสร็จปั๊บก็จะวิ่งไปบ้านหมี่ ไปแวบดู วงสาวน้อย ไปแวบดูอุ๋งอิ๋งแป๊บนึง ไม่ได้ดูเห็นไฟก็ยังดีครับ มันไม่ใช่ทางผ่านหรอกแต่มันก็แวบไป แป๊บเดียว แวบไปก็ เสียเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง ก็จะไปดู มันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆนะครับ ตอนแรกว่ามีงานเข้ามาเราก็รู้ ผิดแผนเราหมดจะไปดูน้อง แต่พอโทรไปถามลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่าอยู่อำเภอพระพุทธบาท อำเภอพุทธบาทก็ไป เข้าสระบุรีไปพุทธบาท ก็รับลูกค้าเสร็จก็ไม่น่าเกินสองทุ่มวิ่งไปบ้านหมี่ก็ประมาณสามทุ่ม ก็ได้มีเวลาแวบไปหาไปดูไฟดู เสียงนิดนึงฟังเสียงแล้วก็ มุ่งหน้าขึ้นแม่สอดประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม ตอนนี้ผมอยู่ที่หนองแค หกโมงเย็นอยู่ที่หนองแคแล้ว ตอนแรกก็มีแผนแหละว่าวัน จะไปที่บ้านหมี่ แล้วก็ไปที่ปากช่อง ว่ารังสิตมีงาน รังสิตก็ไม่ได้ไป ฮัลโหล สายก็เข้าสายก็ออก โล โล ใครบอก ลูกค้าว่าเลยบิ๊กซีนิดนึงมันมีมันมีซอยป้อมตำรวจไม่ใช่เหรอตรงก่อนถึงสะพานลอยอ่ะ เหรอ เออ เหรอ เขาถามเมื่อกี้บอกซอยป้อมตำรวจใช่ไหมใช่ใช่ใช่ มันเป็นถุงเล็กๆถุงหูหิ้วมั้ง เออ ถ้าเข้าไม่ได้มันเดินออกมาให้อ่ะ เออ ที่จริงมันเข้าซอยโอโรโน่ได้นะซอยนั้นนะ ซอยเก้าเก้า เออ อ๋อ มันก็ไม่เชิงเหมาหรอก มันจุดเดียวไง มัวแต่ทำ ห้าคน ของเยอะ เออก็มัวแต่ไปพะวงกับของข้างในมาเจอ พอมารับคนข้างนอกหายรู้ตายห่าแล้วกู เออต้องรีบมาก่อนเลย เออ ขนาดนั้นหกโมงทุ่มหนึ่งนะเนี่ย ยังเสียวอยู่นะเนี่ย อ่า อ่าตอมอนนท์ไปรับคนเหรอ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนี้ก็นี่ก็จะแวะไปบ้านหมีอีกเนี่ย อุงอิง อุงอิงเรียนอยู่บ้านหมีแล้วรับพุทธบาทเสร็จจะพาลูกค้าแวะไปดูอีกที่บ้านหมีก่อน เองก็อ่านออกมาก่อนก็ได้ถ้ามันแน่นจริงๆแล้ว เอ็มจอดรอ อ่าอ่าอ่า พอเอ็มยังไม่ออกจากลพบุรีง่ายหรอกแล้วก็แวะไป ดูสาวน้อยอยู่ บ้านหมีอยู่ อ๋อลืม ลืมกดหยุด รถก็เย อะหน่อยช่วงเย็นๆ ไปแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเลี่ยงเมือง สระบุรี หินกอง หนองแคหินกอง เดี๋ยวหยุดไว้แค่นี้ก่อนแป๊บนะครับเดี๋ยวใกล้ถึงที่ลูกค้าเดี๋ยวถ่ายให้ ต่อเนื่องกันให้ดู